สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ 15-31 ตุลาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นนะครับก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าชาวกุมลัคนากุมจะมี เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกันบ้างชาวกุมลัคนากุมมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวราหูเลข8ได้โคจรเดินนำหน้านะครับ ไปที่ราศีเมษนะครับในช่วงแรกก็คือ 15-17 ตุลาคมหลังจากนั้นดาวราหูจะย้อนจากลงมาที่ราศีภพเรือนการเงินนะครับก็จะทำให้ชาวกุมลัคนากุมในช่วงแรกอาจจะยังมีปัญหาความติดติดขัดขัดหน่วงหน่วงอยู่บ้างกับในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆแต่พอดาวราหูเนี่ยนะครับโคจรเดินออกจากราศีภพเรือนสหัชชะเนี่ยมาสู่ราศีมีนจะเป็นตำแหน่งนำหน้าลัคนาก็จะทำให้ชาวกุมลัคนากุมนั้นมาสนใจนะครับหรือมาฝักใฝ่ในเรื่องของการเงินมากขึ้นเรียกว่าฝักใฝ่เลยแหละเพราะว่าดาวราหูเนี่ยเวลาโคจรไปอยู่ในเรือนไหนมักจะฝักใฝ่หรือชอบหรือจมอยู่กับเรือนชะตานั้นๆนะครับมันจะไปจมอยู่กับเรื่องของการเงินนะครับมันก็อาจจะเป็นพินทุบัติเล็กๆเรื่องของราหู จริงๆถามว่าราหูค้นทรัพย์ไหมอันนี้อาจจะเป็นประเด็นหลักนะครับจริงๆไม่มันไม่ถึงกับว่าเป็นราหูค้นทรัพย์เพราะว่าแล้วแต่บุคคลด้วยนะครับจริงๆเราต้องไปดูในดวงชะตาแต่ละบุคคลแต่เท่าที่ดูเนี่ยชาวกุมเนี่ยราหูไม่ได้ค้นทรัพย์นะครับแต่บางคนอาจจะค้นทรัพย์ ในดวงชะตาเราต้องไปดูราหูเดิมของคุณอยู่ที่ไหนถ้าราหูเดิมของคุณอยู่ในที่ที่ดีมันจะกลายเป็นราหูโกยทรัพย์ได้แต่ถ้าไปอยู่ในราหูที่มันเป็นราหูแบบแย่ๆหน่อยในเรือนไม่ดีอันเนี้ยนะครับอาจจะเป็นราหูค้นทรัพย์ได้เนาะประมาณนี้ ก็อยากจะให้ชาวกุมลัคนากุมพยายาม มองอะไรก็ควรที่จะต้องแบบมองด้วยความมีสติให้มากโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่ดาว ราหูเป็นดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการเงินมันอาจจะทำให้เราค่อนข้างคิดหรือทำอะไรใหญ่โตคิดอะไรทำอะไรค่อนข้างดูกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงนะครับแบบเนี้ยเป็นต้นเพราะดาวราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งการเสี่ยงอยู่แล้วเวลาโคจรเข้าสู่เรือนการเงินบางครั้งเนี่ยบางคนอาจจะเอาเงินเนี่ยนะครับไปเทหมดหน้าตักทำธุรกิจทำนั่นทำนี่เทรดนั่นเทรดนี่แบบเนี้ยอันเนี้ยเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนมันได้มันได้ดีมากๆแต่พอมันเสียนะครับมันละลายไปหมดนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับก็ถ้าเราอยากจะทำจริงๆทำได้แต่เราต้องรู้จักแบ่งเงินหรือเราก็ต้องรู้จักที่จะบริหารจัดการเรื่องการเงินสักนิดนึงอ่ะมันถึงจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีอย่างที่บอกว่าดาวราหูเนี่ย มันคือดาวแห่งการสุดโต่งเนาะแบบมักจะไม่มีแบบ ตรงกลางไม่มีน้อยไม่มีน้อยไม่มีนิดมีแต่มากนะครับแล้วก็มากแบบนี้เป็นต้นดังนั้นคุณต้อง เขาเรียกว่าสะกดข่มอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้มากขึ้นยังดีตรงที่มีดาวเสาร์เนี่ยมาฉุดรั้งเอาไว้ดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวแห่งความคิดมากอยู่แล้วหรือเป็นความระแวงอยู่แล้วเมื่อโคจรมาทับลัคนาของชาวกุมได้ตำแหน่งเป็นเขาเรียกว่านาระเอกเกณฑ์ด้วยแปลว่าเป็นองค์เกณฑ์ทำให้คุณมีความมั่นคงมีความถาวรในเรื่องของการสร้างหลักปักฐานที่ดีได้ภายใน2ปีครึ่งตอนนี้ได้ประมาณครึ่งปีละเหลืออีกประมาณ2ปีคุณยังมีโอกาสที่คุณจะได้ความมั่นคงที่ดีนะครับและดาวเสาร์เนี่ยยังมาฉุดรั้งดาวราหูเอาไว้ทำให้เรามีสติกับการที่แบบว่า เหมือนเราอยากทำอะไรเราก็รู้สึกว่ามันต้องรอบคอบมากกว่านี้มันต้องวางแผนกว่านี้หรือมันต้องรัดกุมมันต้องแบบมีระเบียบแบบนั้นแบบนี้มากขึ้นอันเนี้ยมันคือสิ่งที่ดีนะครับจริงๆแล้วดาวเสาร์เนี่ยเวลาโคจรทับลัคเนี่ยมักจะทำให้เราเครียดวิตกกังวลเนาะแต่ว่ามันก็ฉุดรั้งทำให้เราแบบมีสติในการคิดในการ ตัดสินใจหรือว่าไม่ทำอะไรโดยขาดเหตุผลน่ะเพราะดาวเสาร์น่ะมักจะมีเหตุผลรองรับอยู่แล้วเพราะเป็นคนวิตกกังวลยังไงก็ต้องมีแบบสักทางหนึ่งที่ทำให้เราฉุดรั้งไม่กล้าที่จะทำอะไรแบบสุดโต่งนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะมันก็ถือว่าได้อานิสงส์แถมยังได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์คือความมั่นคง อดทนมั่นคงขยันบอกเลยว่าชาวกุมลัคนากุมไปในทิศทางที่ดีมากๆนะครับแบบก้าวกระโดดเลยแล้วก็ดีแบบสุดๆเพียงแต่มันจะได้ผลลัพธ์ที่อาจจะดูแบบว่าช้าแล้วก็ซีเรียสนิดนึงนะแต่สำเร็จดีแน่นอนนะครับในตำแหน่งองค์เกณฑ์เนาะ ที่เรามาดูกันต่อนะครับถึงแม้ดาวราหูจะมาอยู่ในเรือนการเงินใช่ไหมครับแล้วดาวการเงินเนี่ยก็อยู่ในราศีเมษเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าราชาโชคอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วดาวราหูเนี่ยไม่ขัดแล้วนะครับถือว่าชาวกุมลัคนากุมได้เงินได้ทรัพย์แบบ เต็มๆแล้วดาวราหู ดาวพฤหัสบดีก็มาจากภพเรือนลาภะด้วยนะครับไปอยู่ในเรือนสหชาโอ้มีโชคมีลาภที่ดีมีแบบคิดหรือทำอะไรก็มักจะมีคนแบบยอมรับการสนับสนุนการส่งเสริมที่ดีการเงินค่อนข้างดูมี ดีนะครับบางคนอาจจะมีเครดิตดีไปกู้ไปยืมในเรื่องของสินเชื่อธนาคารอะไรแบบนี้ก็ประสบความสำเร็จดีนะครับสำหรับใครต้องการเนาะเงินก้อนอะไรแบบนี้ก็จะประสบความสำเร็จดีค่อนข้างดีเลยแหละนะครับก็โอเคเนาะก็ถือว่ามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นเนาะแต่ก็ต้องบริหารจัดการเรื่องการเงินสักนิดนึงอย่างที่บอกไปเพราะดาวประจำตัวเข้าเรือนการเงินบางครั้งเราก็อาจจะมีแบบสิ่งที่อยากได้อยากมีราหูเนี่ยมันคือความอยากเวลาโคจรไปอยู่ในราศีการเงินเนี่ยบางทีเราก็อยากได้ใครมีนะครับทั้งอยากลงทุนทั้งอยากมีอยากได้อยากซื้ออยากขายอยากทำคืออยากทุกอย่างในเรื่องการเงินจะไปโฟกัสเรื่องเงินเป็นส่วนใหญ่เลยแหละแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การเงินไปแล้วต่อไปการงานเนาะอิทธิพลการงานนะครับการงานของชาวกุมลัคนากุมก็จะเป็นภพเรือนราศีพิจิกของด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรไปอยู่ในเรือนสุภะเป็นประเนาะ แสดงว่าชาวกุมลัคนากุมเนี่ยมีโอกาสเติบโตมีโอกาสพัฒนาในเรื่องของการงานแต่จะมีการเดินทางค่อนข้างบ่อยนิดนึงนะครับไม่ค่อยอยู่กับที่อยู่ที่ไหนก็ไม่นานก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับแบบนั้นเป็นต้นก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่ามีการเติบโตมีการพัฒนาที่ดีมากๆเลยแล้วก็มีโอกาสจะมีผลงานด้วยมีในเรื่องของสิ่งดีๆที่มีการเติบโตการพัฒนาแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงคือดาวการงานเนี่ยกุมกับดาวพุธนะครับดาวอังคารกับดาวพุธเนี่ยเขาเรียกว่าดาวคู่วิวาทะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของการมีปากมีเสียงหรือมีความกดดันเกี่ยวกับหน้าที่การงานเกี่ยวข้องกับเรื่องตำแหน่งชื่อเสียงหรือในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่บ้างมีปัญหาให้ต้องถกต้องเถียงกันบ้างนะครับหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้านายเสมอไปก็ได้แต่ส่วนมากมันจะเป็นเรื่องของเจ้านายแล้วก็เรื่องตำแหน่งเนี่ยมันอาจจะมีแบบความอึดอัดหรือมีความรู้สึกที่แบบว่าต้องปรับต้องเคลียร์ต้องทำอะไรให้มันแบบสอดคล้องไปในทางเดียวกันนิดนึงเนาะพยายามแบ่งรับแบ่งสู้อย่าแบบสุดโต่งอย่าคิดหรืออย่าทำอะไรโดยแบบ ขาดการพิจารณาแล้วกันพยายามมีสติกับการคิดการตัดสินใจยังดีที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยส่งแสงมาถึงดาว อังคารกับดาวพุธมันก็อาจจะทำให้บรรเทาในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เพราะพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงสติปัญญาความคิดด้วยนะครับเวลาเล็งกับดาวอื่นเนี่ยมักจะให้แสงกับดาวดวงอื่นไปในทิศทางที่บรรเทาพูดง่ายๆคือสุภเคราะห์เนี่ยเขามีแสงถึงดาวอังคารที่เป็นดาวการงานพอดีมันก็เลยทำให้เราค่อนข้างดูแบบสงบจิตสงบใจลงได้บ้างนะครับเพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวกัมมะเนี่ยเป็นดาวอังคารบางทีแล้วอะ เบื่อเบื่ออยากอยากเพราะเป็นประเพราะว่าเบื่อเบื่ออยากอยากนะครับบางทีแล้วพลังงาน energy ตอนมาเต็มมาล้นแต่พอเวลาอยากจะหยุดก็เงียบก็หายก็แบบวางซะงั้นแหละประมาณนั้นนะครับมันไม่ประติดประต่ออันนี้เราก็ต้องพยายามแบบฟื้นฟูอารมณ์ความรู้สึกนะครับบางทีเบื่อเบื่ออยากอยากมันก็ทำให้มีปัญหาได้อันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของความรักกันบ้างอิทธิพลความรักสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมคือราศีสิงห์ของด้วยดาวอาทิตย์เลข6ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนมรณะในช่วงประมาณ 15-18 เนาะประมาณ3วันหลังจากนั้นดาวอาทิตย์จะเลื่อนไปที่ภพสุภะเนาะเอาช่วงแรกก่อนช่วงแรกอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการแบบทะเลาะกันบ้างเล็กๆหรืออาจจะดูไกลกันบ้างอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยมีเวลาให้กันจริงๆมันเป็นในช่วงประมาณต้นเดือนตุลาแล้วแหละนะครับแล้วมันก็กินมาจนถึงวันที่ 18 นะครับตุลาคมเนาะที่อาจจะทำให้ปัญหาความรักความสัมพันธ์ต้องอยู่ห่างไกลต้องอยู่กันคนละที่หรืออาจจะต้องแบบเหมือนlong distance relationship ต่างๆอะไรประมาณนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยจะเลื่อนเข้าไปสู่ภพเรือนสุภะเป็นตำแหน่งนิจแปลว่าจริงๆแล้วอ่ะชาวกุมอาจจะมีปัญหาอีกนิดนึงให้ต้องจัดการต้องแก้ไขต้องเคลียร์กันนิดนึงนะครับอาทิตย์อังคารพุธบอกเลยว่ามันจะมีการติดต่อการสื่อสารแต่ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดระมัดระวังเรื่องของความกดดันนิดนึงจริงๆแล้วอ่ะความรักมันมีโอกาสไปในทิศทางที่ดีแต่ถ้าเราใช้อารมณ์ถ้าเราใช้ในเรื่องของความกดดันความเครียดความจริงจังเกินไปพูดอะไรไม่ถนอมน้ำใจกันพูดอะไรอยากจะให้ทุกอย่างมันสำเร็จภายในวัน2วันหรืออยากจะได้คอมมิตเมนต์ใดๆอันเนี้ยมันเป็นปัญหาที่คุณนะครับอาจจะมีปัญหากับเขาหรือเราฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีความกดดันนะครับอาจจะเรียกร้อง commit อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อมหรือฉันอาจจะแบบว่าขอเวลาอีกหน่อยแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ค่อนข้างแบบเร่งรัดเร่งรีบมันก็อาจจะทำให้แบบเหมือนยื้อยุดฉุดกระชากกันบ้างมีการทะเลาะกันบ้างในเรื่องบางครั้งบางคราวอันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องอดทนแล้วก็ ต้องระมัดระวังอ่ะ บางครั้งอ่ะแทนที่จะได้คอมมิตเมนต์แทนที่จะได้ในเรื่องของความรักน่าจะได้ในเรื่องของการมั่นหมายงานแต่งงานกับมีปัญหาทะเลาะกันไปมีโอกาสจบเลิกลากันได้อันนี้ต้องระมัดระวังมากๆเลยอาทิตย์อังคารเนี่ยนะครับบอกเลยนะว่าเป็นศัตรู number one เลยนะครับอาทิตย์กับอังคารนะมันเป็นอะไรที่แบบคนหนึ่งค่อนข้างอีโก้จัดคนหนึ่งค่อนข้างดู มีใช้อารมณ์ในการคิดการตัดสินใจเร่งรีบนะครับมาปะทะกันปุ๊บถามหน่อยเถอะว่าคนที่ร้อนแรงทั้งคู่เนี่ยเวลา มาอยู่ด้วยกันเนี่ยถามว่าเราอะนะครับมันจะเป็นไปในทางที่ดีหรือร้าย ลองคิดดูเอาเองถูกไหมครับ คนใจร้อนกับคนใจร้อนอ่ะ มาเจอกันคุณคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมนั่นแหละคือคุณต้องระมัดระวังประมาณนั้นเลยนะครับดังนั้นมีเหตุมีผลมากๆนะความรักมีโอกาสเติบโตมีโอกาสพัฒนานะเพียงแต่เราต้องมองการไกลเราต้องพยายามไม่โฟกัสว่าแบบฉันจะต้องเอาวันนี้พรุ่งนี้เดือนนี้อะไรแบบเนี้ยให้เรามีเหตุมีผลมากกว่านี้นะครับค่อยๆตัดสินใจค่อยๆคิดค่อยๆทำไปนะมันมีโอกาสมันมีจังหวะมันมีสิ่งที่ดีก็ต้องพยายามทำไปเรื่อยๆนะครับเรารู้แล้วว่าเราจะมีปัญหาเรื่องความรักยิ่งถ้าเรามีมันจะยิ่งเข้าดวงแล้วมันก็ยิ่งแย่ไปใหญ่เลยแต่ถ้าเราแบบพยายามสะกดข่มเอาไว้ใจเย็นไว้ร่มไว้มันยังไม่ใช่จังหวะนะมันยังไม่ใช่โอกาสนะเนี่ยคุณต้องท่องเอาไว้นะครับแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ